ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่จะต้องการเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอก็ได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่านะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมในแต่ละคลิปในวิดีโอแล้วนะครับนะท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ และก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์เข้ามาช่วยกัน ทำการเผยแพร่นะครับเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะ เขาเรียกว่า ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะจากรุ่นสู่รุ่นนะครับนะ จริงๆแล้วพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้น ทุกท่านก็พอจะทราบกันดีแล้วล่ะนะครับนะต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้น ขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับนะทั้งในและต่างประเทศนะก็ต้องเรียนท่านอย่างนั้นเลยนะ มีดหลวงพ่อเดิมนี่ก็ อยู่ทุกที่ทุกทางนะครับนะทั่วประเทศไทยนะ ที่สำคัญก็คือ ไปยันต่างประเทศนั่นแหละนะก็เนื่องจากว่าคนไทยเราก็ ไปอยู่ต่างประเทศก็เยอะนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ดีนะ อาจจะเป็นพม่านะครับหรือว่าประเทศลาวกัมพูชาอะไรต่างๆพวกนี้นะมาเลเซีย นะฮ่องกงอะไรต่างๆพวกนี้ก็นิยมนะครับนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่อนข้างที่จะมากนะที่พูดอย่างนี้ ก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็มีเพื่อนๆนะครับที่สำคัญนั้นมีลูกค้า ทุกๆชาตินะครับทุกๆชาตินี่ที่เข้ามา ขอแบ่งปันนะเกี่ยวกับเครื่องรางนะ ของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างของเรานี่แหละนะครับนะ พูดถึงเขตภาคเหนือตอนล่างก็มี พระเกจินะครับนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ต้องเริ่มต้นที่หลวงพ่อเดิมเรานะก็ไปหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยแล้วก็ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ที่เอ่ยมาทั้งหมดนะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิหรือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากนะครับไปพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ไปยะโน่นนะครับนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะ อันนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นอยู่ในโซนเขาเรียกว่าภาคเหนือตอนล่างนะ ก็ถ้าเหนือจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนั่นแหละนะ แล้วถ้าเราพูดถึงจังหวัดพิจิตรเราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินนะครับวัด บางคลานนะ ก็ถือว่าเป็นพระเกจินะครับนะเรียกว่าไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะครับส่วน ซ้ายมือออกไปสักนิดนึงก็จะเป็น วัดหนองตะโงหรือเรียกว่าวัดหลวงพ่อพิมพานะครับก็อยู่ในเขตอำเภอ เขาเรียกว่าเก้าอำเภอ เขาเรียกอะไรนะครับนะอำเภอเก้าเลี้ยวนะ นะครับนะก็อยู่ในเขตใกล้ๆนะครับนะ ก็ต้องเรียนท่านอย่างนั้นเลยนะ เอาละนะครับวันนี้ก็จะใช้เวลานะครับในการทำคลิปนี้นะครับนะก็ประมาณสัก10กว่านาทีนะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปนะครับที่ผ่านมานะก็อยู่เขาเรียกว่าใช้เวลานะครับแต่ละคลิปนั้นก็เป็นชั่วโมงนะ แต่ช่วงหลังๆผมก็พยายามที่จะ เซฟในเรื่องของเวลานะครับนะจะตัดเวลาให้เหลือประมาณสัก10กว่านาทีหรือว่าประมาณเต็มที่ก็20กว่านาทีนิดหน่อยนะ ก็เนื่องจากว่าก็ต้องการให้แต่ละท่านก็คือ ลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะเกี่ยวกับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะ โดยเฉพาะนะครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็เป็นมีด ยุคต้นๆของท่านนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นผ้ารอยเท้านะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ จริงๆ ผมก็ได้รวบรวมนะครับต้องบอกว่าวัตถุมงคลหรือว่า เครื่องรางต่างๆนะ ของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอาไว้ก็พอสมควรว่ากันง่ายนะครับนะที่สำคัญนั้นผมเองก็จะเน้นในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางอะไรก็แล้วแต่นะครับนะจะเน้นเป็นหลวงพ่อเดิมนะต้องเรียกว่าสายตรงของหลวงพ่อเดิมเอางี้ดีกว่านะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ เป็นผ้ารอยเท้านะครับนะที่วางอยู่ข้างล่างซึ่งหลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2483 นะ ซึ่งในยุคนั้นก็เรียกว่าเป็นยุคที่ สงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับที่เกิด ต่อเนื่องกันมายาวนานนะ ที่สำคัญผ้ารอยเท้าเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็เป็น ความต้องการของญาติโยมนะ ทั้งในและต่างประเทศต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ที่วางไว้นะครับจะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ ทั้งสองเล่มเลยนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนี่แหละนะครับแต่วันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะก็ขออนุญาตก็จะ หยิบขึ้นมาให้ท่านได้รับชมเลยนะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ ฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้เป็นศิลปะของชาวบ้านนะ ก็คือเป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ รวมด้ามฝักนะครับนะก็เฉพาะใบประมาณ 8-9 นิ้วรวมด้ามฝักก็ 14-15 นิ้วประมาณนี้นะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้นี่นะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะ เป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่นะครับมีดควานช้างขนาดใหญ่นี่ก็ เอามาให้ท่านได้ ชมนะ สมัยก่อนนะถ้าเป็นยุคต้นๆเนี่ยก็จะนิยมกันเรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากนะ อาจจะเรียกอีกเขาเรียกว่าศัพท์หนึ่งนะครับชื่อหนึ่งเรียกว่าเป็นมีดอิเนกนะ มีดแบบนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนิยมใช้กันมากในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะก็คือสร้างมาเพื่อที่จะ ให้คนยุคนั้นไปใช้งานได้จริงว่ากันง่ายนะครับไปขึ้นเขาลงห้วยนะครับต่างๆก็จะ สามารถที่จะไป เขาเรียกว่า ไปถากไปถางไปฟันนะเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะครับนะได้จริงว่ากันง่ายนะครับนะ พูดถึงสมุนไพรนี่ก็นะครับนะบาง ชนิดนี่ก็เนื่องจากยาง ต้นไม้เนี่ยก็บางต้นก็มีพิษนะ แต่มีดหลวงพ่อเดิมนะครับถ้าเราใช้มีดหลวงพ่อเดิมไปตัดเนี่ยก็สามารถที่จะไปล้างพวกพิษต่างๆได้นะ ให้ เป็นสมุนไพรที่ คนกินแล้วไม่มีอันตรายว่ากันง่ายนะ ก็จะเรียนไว้อย่างนั้นนะครับนะเอาละครับพอชมในส่วนของภายนอกนะครับนะ ไปแล้วนะครับเราก็ลองมาดูในส่วนของภายในนะ มีเล่มนี้นะครับมองผิวเผินก็คิดว่าเป็นศิลปะนะครับของ ช่าง ชิมนะครับนะ ทีนี้เราก็ลองมาดูอันนี้จะเป็นนะครับผมซูมให้ท่านได้ชมได้สุดเลยนะครับนะ อันนี้เป็นเสมาใบโพเต็มใบ นะ นะครับนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะเรียกว่า มองเข้าไปในใบเนี่ยเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วยของความเก่านะความเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยก็ พยายามจะ ค่อยๆเลื่อนนะครับนะก็คือให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะ นี่นะครับเป็นศิลปะของ ช่างชาวบ้านนะครับนะพูดถึงมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคนั้นเนี่ยก็ ต้องเรียนตรงๆนะครับว่ายังไม่ระบุนะครับชื่อของช่างเอาไว้นะครับไม่เหมือนกับมีดยุคกลางนะ ที่เรารู้จักกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างชิมนะครับช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นช่าง ยุคกลางทั้งหมดนะครับนะยุคกลางทั้งหมดนะที่สำคัญช่างที่เรารู้จักกันก็เป็นลูกเป็นหลานของ ช่างยุคต้นทั้งสิ้นเลยนะครับนะอยู่ในเขตอำเภอพยุหคีรีหรือว่าจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็นะครับนะให้ท่านชมนะครับในส่วนของฝักไปเรียบร้อยแล้วนะ ที่นี้ก็มาดูในส่วนของ ภายในนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็อย่างที่เคยได้เรียนเอาไว้นะครับจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับ2จะเป็นในส่วนของด้ามและ3นี่ก็จะเป็นในส่วนของใบนะ นี่นะครับนะ เป็นมีดที่ ได้มาค่อนข้างที่จะด้วยความยากลำบากนะครับมีดเล่มนี้นะก็เนื่องจากว่าเจ้าของ เป็นที่รักนะครับนะหวงแหนมากๆเลยนะ มีดเล่มนี้นะครับก็ได้มา ในเขต เขาเรียกว่าบ้านเขาทองนะ บ้านเขาทองก็อยู่ไม่ไกลจาก ตัวจังหวัดนครสวรรค์สักเท่าไหร่นะครับก็คืออยู่ในโซนของ เขตหนองโพนั่นแหละนะครับนะ ก็ เป็นหมู่บ้านเขาทองนะ ได้มาเจ้าของจะ รักมากจะหวงแหนมากว่ากันง่ายนะครับนะ นี่นะครับก็อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนี่ก็เรียกเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะ ที่สำคัญนะครับก็บนร่องเลือดนี่ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ก็คือมนต์เสน่ห์ของมีด ด้าม ไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับนะเฉพาะใบเลยก็อยู่ที่ 8-9 นิ้วนะครับนะ 8-9 นิ้วรวมด้ามฝักก็ 14-15 นิ้วประมาณนี้นะครับนะก็คือ เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับนะ นี่นะครับนะสันมีดเรียกว่าหนามากนะครับนะสันมีดตั้งแต่ ปลายของมีดนะครับไปยันโคนนะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นสันปะหมอนะ หนามากเลยทีเดียวนะครับนะเป็นมีดที่ สร้างขึ้นมาเขาเรียกว่าเพื่อที่จะใช้งานจริงนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะที่สำคัญนั้น ก็ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของร่องรอยนะครับการเป็นสนิมขุมนะ ก็ที่ท่านเห็นนะครับสนิมอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าเกิดจากมวลสารตอนที่ เขาหล่อหลอมนะครับนะหล่อหลอมก็บางทีนี่ก็ สิ่งที่เขาเรียกว่า มวลสารต่างๆที่ละลายไม่หมดนะครับนะก็จะฝังอยู่ด้านในนะฝังอยู่ด้านในนะครับพอผ่านการเวลาไปนานๆเนี่ยก็สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยๆผุดออกมานะอันนี้เขาเรียกธรรมชาตินะ ธรรมชาตินะครับนะ ก็มีดทุกเล่มนะครับก็จะบอกยุคให้ท่านนะ ทุกท่านก็ลองดูนะครับนะแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ ถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่ก็หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 เป็นต้นมานะครับนะจนถึง 2470 นะ อันนี้ถือว่าเป็น มีดยุคต้นทั้งหมดนะครับจากปีพ.ศ. 2450 ไปถึง 2470 ว่ากันง่ายๆนะ แต่จาก 2470 ไปถึง 2480 นี่ก็ถือว่าเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับนะเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะ แต่จาก 2480 ไปถึง 2494 นั้นจะเป็นมีดยุคปลายนะ เป็นปีที่หลวงพ่อท่านได้มรณภาพนะครับนะ ในปีนั้นเลยก็ถือว่าสิ้นสุดนะครับในเรื่องของ มีดนะครับนะทั้ง 3 ยุคของหลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยถ้าเกินจากปี 2494 ไปแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ไม่ทันหลวงพ่อเดิมนะครับอาจจะเป็นมีลูกศิษย์นะครับนะที่สร้างมาพูดถึงลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากนะครับนะ ก็ถ้าหลังจากนั้นก็จะเป็นมีดลูกศิษย์นะครับที่ท่านสร้างขึ้นมานะ ก็ภาษาเซียนเขาตีเก๊ว่ากันง่ายๆนะครับนะ ก็ว่ากันไปตาม เขาเรียกว่าตามยุคนะตามยุคตามสมัยนะครับนะ แต่เชื่อนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างขึ้นมาก็ล้วนแต่ว่าผ่านการ ได้ทำการปลูกเสกมาเป็นอย่างดีนะ อย่างนี้เป็นต้นเลยนะครับนะเอาล่ะนะครับพอชมในส่วนของใบนะครับก็ลองมาไล่ดูในส่วนของ กันนะครับกันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับแล้วก็บรรจุลงไปนะใน กันนะครับนะเมื่อบรรจุลงไปนะครับนะ สิ่งที่บรรจุลงไปในกันก็จะเป็นในเรื่องของเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า แผ่นตะกรุดนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะฝังไว้ด้านในนะ แล้วก็ผงวิเศษต่างๆนะครับก็จะบรรจุเอาไว้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างที่ท่านได้เห็นนี่แหละนะ ก็ถือว่าแห้ง แน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ ที่สำคัญนะครับก็เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้ นะ ไม้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเก่าแค่ไหนนะถ้ามียุคต้นเนี่ยอายุเป็น100 ปีนะครับนะ90 กว่าปีถึง100 กว่าปีประมาณนี้นะครับนะก็นี่นะครับเป็น ในส่วนของปลายของฝักนะครับนะ ก็ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับ นะก็เป็นนั้นว่าอย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับก็อยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ ด้วยความยินดีนะครับนะก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะ ที่ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะก็หวัง ว่าคงจะ เขาเรียกว่าเข้าใจนะครับนะในเรื่องของกฎจรรยาบรรณว่ากันง่ายนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ16กับ28 31 วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับท่านผู้ชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าหรือว่าท่านใหม่ก็ดีนะครับหากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้ว นะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในติโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมนะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ ก็เข้ามาช่วยกัน ทำการเชิดชูบูชานะครับบารมีของ ครูบาอาจารย์นะครับนะโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ที่เราได้เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีว่ากันง่ายนะครับนะก็มาช่วยกัน ส่งต่อนะครับนะสิ่งดีๆไปถึงลูกถึงหลานนะ ที่สำคัญนั้นให้สิ่งดีๆแบบนี้นะครับอยู่คู่กับ คู่บ้านคู่เมืองว่ากันง่ายนะครับคู่เมืองไทยเรานี่แหละนะครับไปตราบเท่านานแสนนานนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้ว และถ้าท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไป เก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ว่ากันง่ายนะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ